อาร์มี่เกาหลีเอาจริง จุดจบคนปล่อยเฟคนิวส์ BTS หลังจากที่กลุ่มแฟนคลับของ BTS ในเกาหลีหรือ เค อาร์มี่ ได้ส่งรถแห่และพวงหรีดไปหน้าตึกไฮพร้อมแสดงจุดยืนแถลงการในหนังสือพิมพ์ว่าเราสนับสนุน BTS ไม่ได้สนับสนุนไฮทำให้มีคนสังเกตได้ว่าสื่อที่คอยเล่นงานบังทันในเรื่องไม่เป็นความจริงต่างๆนั้นมาภายหลังจากประเด็นข่าวปัญหาไฮและอดอทั้งหมดเลยที่ผ่านมาบังทันใช้ชีวิตในการรับราชการในกรมทหารแต่ก็มีผลงานที่ทำทิ้งไว้ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องแต่จู่ๆก็มีกลุ่ม account ที่มาเขียนข่าวและเขียนข้อความในโซเชียลถึงบังทันในทางที่ไม่ดีจนค่าย Big Hit Music ต้องออกมาประกาศว่าจะดำเนินคดีทางกฎหมายซึ่งข่าวเสียหายต่างๆก็จะมีต้นตอมาจากประเทศเกาหลีและต่างประเทศมีการแปลเป็นภาษาอื่นๆด้วยเนื้อหาข่าวเดียวกันแต่ว่าสำนักข่าวใหญ่ๆนั้นเขาไม่ทำข่าวกันเลยโดยเฉพาะต่างประเทศที่เขียนแก้ข่าวให้ BTS ด้วยซ้ำเพราะว่าข้อมูลจู่โจมเข้ามาแบบไม่มีหลักฐานเลยไม่สามารถเป็นข่าวที่ผ่านการกรองมาแล้วได้ล่าสุดมีนักข่าวเกาหลีตรวจสอบเลข ไอ พี ของ account ที่มาคอมเมนต์และทำข่าวปรากฏว่าเป็นเลข ไอ พี ของหลายๆประเทศนะคะดังนั้นคนที่ถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทั้งหมดก็ต้องออกมาบอกว่าจะเอาผิดผู้ที่กล่าวถึงองค์กรต่างๆในข่าวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยไซเบอร์หรือแม้กระทั่งลัทธิดันเวิลด์ก็ออกมาบอกว่าตัวเองนั้นไม่เกี่ยวข้องกับ BTS รวมไปถึงการงัดหลักฐานจากอัยการว่า BTS ไม่ได้ทำซาแจกิซึ่งเรื่องมันจบไปตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วซาแจกิก็คือการโกงชาร์ตเพลงของค่ายซึ่ง BTS ไม่ได้ทำแบบนั้นเลยกระทรวงวัฒนธรรมเกาหลีก็ไม่ได้เรียกคืนเหรียญเชิดชูเกียรติตามที่มีการปล่อย fake news ออกไปซึ่งอินฟลูคนหนึ่งถูกดำเนินคดีจาก Big Hit มาแล้วจึงได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษแล้วบอกว่าความจริงเขานั้นได้ถูกจ้างมาให้ทำข่าวใส่ร้ายบังทันซึ่งคนที่จ้างเขาไม่ได้เอ่ยว่าเป็นใครแต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวการตรวจสอบค่ายอดอและมีการเล่นงานผ่านสื่อกันระหว่าง ซี อี โอ ของไฮและ ซี อี โอ ของอดอรวมไปถึงการกล่าวถึงศิลปินคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องซึ่งการเล่นงานกันผ่านสื่อเนี่ยก็จะทำให้มวลชนพุ่งความสนใจไปยังเรื่องอื่นแทนเรื่องราวความขัดแย้งภายในบริษัทจากเดิมที่จะต้องถูกขุดคุยมากไปกว่านี้ก็เลยถูกปล่อยผ่านไปแล้วผู้คนก็ได้ไปสนใจข่าวเกี่ยวกับศิลปินที่ถูกกล่าวถึงแทนเรื่องราวความขัดแย้งภายในบริษัทก็เลยส่งผลให้ BTS ตกเป็นเป้าโจมตีจากศิลปินกลายเป็นผู้ประสบภัยซึ่งตัวการของเรื่องนี้คือกลุ่มผลประโยชน์ในเกาหลีและต่างประเทศที่ได้ประโยชน์จากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ BTS นั่นเองส่วน BTS ตอนนี้ก็ส่งข่าวและอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเองในกรมทหารตามปกติซึ่งปัญหานี้ก็ไม่น่าจะทำให้พวกเขาเครียดหรือกังวลใจเพราะว่าแฟนๆก็ยังคงสื่อสารและติดตามพวกเขาไม่ต่างไปจากตอนก่อนเข้ากรมเลยค่ะแล้วก็มีการคาดเดาว่าเรื่องนี้จะยังไม่จบง่ายๆจนกว่าบังทันจะออกจากกรมคนที่ทำผิดก็ต้องได้รับผิดตามกระบวนการทางกฎหมายซึ่งทีมกฎหมายของค่ายได้รวบรวมหลักฐานไว้ทั้งหมดแล้วการฟ้องร้องไม่ได้ทำเพื่อต้องการเงินหรือคำขอโทษจากคนที่ปล่อยเฟคนิวแต่ว่าทำเพื่อปกป้องชื่อเสียงของบังทันและไม่ให้มีใครกล้าทำแบบนี้กับศิลปินอีกค่ะ